สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้มาดูกันว่าเชฟป๋องจะใช้เชฟแหลมทำอะไรครับ อย่างแรกนะครับก็มาดูวัตถุดิบก่อนวัตถุดิบหลักอย่างแรกนะครับถั่วงอกครับ ต้นหอมครับซอยเลยนะครับ ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ เลือดหมูครับแต่นี้เราใช้ไม่หมดนะครับ เต้าหู้ครับทอดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เนื้อหมูครับตอนนี้เราจะเห็นว่าเนื้อหมูเนี่ยถูกรวนกับเลือดหมูแล้วนะครับ ใช้มือถ่ายไปด้วยทำไปด้วยนะครับมันก็จะอย่างนี้นะครับ ใส่น้ำตาลทรายครับใส่เยอะหน่อยนะครับถั่วงอกมันจะหวานครับผัดถั่วงอกต้องหวานนิดนึง ใส่ซีอิ๊วขาวครับ บ้านผมกินเค็มนะครับมันจะเค็มหน่อย ใส่ซอสปรุงรสครับไอ้ขวดนี้มันจะเริ่มจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอีกขวดหนึ่งครับ แต่เดี๋ยวเราก็มีเกลือแหละครับจริงๆแค่นี้ก็พอละเดี๋ยวเค็มมาก ใส่เกลือนิดหน่อยกระปุกนี้เกลือกระปุกเดียวกับเมื่อวานนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับเกลือนี้เติมรสชาติให้รสชาติมันขึ้นเฉยๆใส่น้ำมันหอยครับ ใส่เยอะๆเลยได้หอม ใส่ซีอิ๊วหวานครับ อันนี้ปรุงสีนะครับให้มันแบบดำๆครับได้ดูเข้มข้นครับ และอันนี้ก็พระเอกของเราครับ น้ำปลาตาเชฟแหลมครับใส่ไปเลยครับจะได้หอมน้ำปลา นี่หอมมากๆเลยนะครับแหมมันไม่มีกลิ่นนะครับถ้ามีกลิ่นเนี่ยจะรู้เลยน้ำปลามันหอมมากๆตอนนี้ใส่เต้าหู้เข้าไปแล้วนะครับ อ้าวผัดให้มันร้อนๆก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถั่วงอกลงแล้วมันจะเย็นครับอ่าอ้าวลงถั่วงอกเลยจ้า เต๊ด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 โอ้เยอะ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 เต็มหม้อไปแล้ว ค่อยๆผัดครับเดี๋ยวมันหดเอง ทุกคนจะเห็นว่าเชฟนะครับปรุงรสชาติแบบจัดจ้านไว้เลยก็คือใส่เกลือเยอะใส่น้ำตาลเยอะซอสหอยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสใส่เยอะไปหมดเลยรสเค็มจัดมากเลยครับแต่ว่าพอเราใส่ถั่วงอกปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวน้ำถั่วงอกเขาออกแล้วรสชาติเขาจะเจือจางเองครับ ตอนนี้ก็โคเลอย่างเดียวเลยครับโคเลอย่างเดียวเลย โคเลอย่างเดียวเลยครับ คือให้ นี่น้ำมันออกมาแล้วครับเนี่ยเห็นไหมโอ้น้ำออกเยอะไม่ต้องกลัวเลยครับยังไงก็เจือจาง มีผัดถั่วงอกนะฮะ นะครับก็ใครอยากจะไปทำกินก็ลองดูครับแต่อย่าลืมใส่น้ำปลาเชฟแหลมนะครับ ความร้อนเริ่มได้ที่แล้วจ้าใส่ต้นหอมเลย อ่าแล้วเราก็โคเลอีกสักพักเห็นไหมเราจะเห็นว่าต้นหอมมันไอ้ถั่วงอกมันยุบลงไปนะครับ ตายแล้วเชฟชิมแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยเค็มครับเดี๋ยวใส่น้ำปลาเชฟแหลมเพิ่มครับ อ้าวนี่ปึ๊บจัดไป เพิ่มรสชาติไทยๆเข้าไปในอาหารครับ อ่าโอเค ลองชิมดูจ้า โอ้ยพอดีโคตรอร่อยอะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผัดถั่วงอก ที่ผัดด้วยน้ำปลา เชฟแหลมครับ หาซื้อได้ที่แหลมทองซูเปอร์ทุกสาขาเลยนะครับ โคตรอร่อยครับผม สวัสดีครับ